แกล้งเสียว แกล้งเสร็จ แกล้งร้องครางแบบนี้จะดีหรอ เป็นการโกหกแฟนหรือเปล่าเนี่ย จะทำยังไงดี ในการมีพสพนะครับ เราก็ต้องแสดงความรู้สึกนะครับ อย่างตรงไปตรงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้อยเกินไป มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยโอ้แข็งเป็นท่อนไม้เลย แต่ทั้งที่รู้สึกดีนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมนะครับ ไม่เปล่งเสียงออกมา ไม่แสดงพฤติกรรมการคราง การจิกการเกร็งขึ้นมา เคยดูในหนัง เอ วี ไหมครับ โดยเฉพาะ เอ วี ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการครางเสียงเล็กเสียงน้อยออกมานะครับ ซึ่งบางคนก็แสดงออกมาโอเวอร์นะครับ บางคนก็แสดงออกมาได้พอดีพอดีนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการสื่อสารแล้วก็เป็นการฝึกการสังเกตคู่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะครับ เราสามารถจะสังเกตพฤติกรรมของคู่เราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสุขเสียวนะครับ ก็จะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยแรงขึ้นนะครับ ตามจังหวะการเด้าเด้าเด้านะครับ การมีพสพที่ค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดสุดยอดนะครับอันนี้ก็สังเกตได้อย่าง หรือว่าเป็นการคลางในลำคอเบาๆนะครับ หรือว่าแววตาลอยเคลิ้มสุขนะครับ หรือว่าการจิกเกร็งนะครับ บริเวณตามมือต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วสังเกตได้หลายอย่างนะครับ ว่าสุขเสียวจริงๆไหมนะครับ โดยเฉพาะตรง ช่องคลอดนะครับ ก็จะมีการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อนะครับ เวลาเสียบสอดใส่ก็จะไม่เจ็บนะครับ การมีน้ำหล่อลื่นออกมานะครับ ในของผู้หญิงและของผู้ชายก็จะแข็งดี แล้วก็มีน้ำหล่อลื่นนะครับ ก็คือเป็น น้ำที่ออกมาจากต่อมคาวเปอร์นะครับ เพื่อ ก่อนที่เราจะเสร็จนะครับ ก็จะเป็นน้ำใสๆเลย อันนี้ก็จะเป็นการสังเกตทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ จิตใจบางทีก็ทำให้เราแบบยิ้มแล้วก็อารมณ์ดีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่แสดงออกเลยนะครับ มันก็ไม่ดีไม่ได้เช่นกันนะครับ กิจกรรมทางเพศเป็นกิจกรรมของคู่รักนะครับ ที่ควรจะดำเนินไปด้วยกันพร้อมกันนะครับ จะแสดงนิดหน่อยก็น่าจะดีนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับอรรถรสนะครับ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้คู่ด้วยนะครับ ทำดีมากเก่งมากเสียวมากสุขมากเลย ชมเข้าไปนะครับ ยอเข้าไปนะครับ แล้วก็ครางนะครับ จริงๆแล้วเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่เอาอ่ะ ไม่ครางแบบรู้สึกว่า มันไม่ดี มันเป็นสิ่งที่แบบว่า กระดากปากไม่กล้าพูดนะครับ อันนี้อาจจะคิดไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำให้คู่เนี่ยไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วตัวเองทำได้ดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ หรือคนที่ ไม่ค่อยตอบสนองนะครับ คู่ของเราก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการพูดคุยการสื่อสารเรื่องเพศเป็นสิ่งที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็ยากนะครับ อาจจะต้องให้ผู้ที่มีความรู้หรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ อย่างเช่น ด็อกเตอร์คริส คลินิกนี่นะครับ ก็จะเป็นคลินิกเกี่ยวกับด้านสุขภาพเพศนะครับ ผมเองก็จบมาทางด้าน Clinical Sexology หรือว่านักเพศวิทยาคลินิกนะครับ ก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางเพศ การสังคมจิตวิทยาความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ใครมีปัญหาก็สามารถที่จะมาปรึกษาที่คลินิกก็ได้นะครับ ทางออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้ แล้วก็สามารถใส่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ